พิมพ์คำว่าพรุ่งนี้รวยขึ้นมา พิมพ์ขึ้นมาว่าพรุ่งนี้รวยนะพรุ่งนี้ขอบันดาลโชคลาภให้แก่ FC แฟนคลับนะไอ้ไข่นะเห็นไอ้ไข่ไหมพรุ่งนี้ขอให้แตก3ตัวนะใครที่กดแชร์ไอ้ไข่นะวันนี้ใครกดแชร์ขอให้ถูกหวย3ตัวตรงพรุ่งนี้นะ ใครที่กดแชร์1แชร์วันนี้นะ ขอให้ถูกหวยพรุ่งนี้3ตัวตรงนะ วันนี้เลขธูปด้วย เลขธูปด้วยนะ โอเคไหมโอเคไหม เมษายน64ฟันเม็ดเดียว ฟันเม็ดเดียวเลยค่ะเม็ดเดียวแบบ เข้าก็เข้าอ่ะโอเคไหมฟันเม็ดเดียวเลย 1,600 คนตรงนี้ใครพร้อมแล้วกดแชร์หน้าเฟซ1ครั้งดันคอมเมนต์มาพร้อมขึ้นมา แฟนคลับจ๋าใครกดแชร์1แชร์ขอให้ถูกหวยนะใครที่ไม่กดแชร์ขอให้ไม่ถูกหวยนะ ใครที่กดแชร์ขอให้ถูกหวยรวยเบอร์คนนะไอ้ไข่นะ เชื่อว่าทุกคนอยากปลดหนี้ กดไลค์กดแชร์ การกดแชร์เป็นการแบ่งปัน ไหน 2,000 คนตรงนี้ แนะนำให้ใครเล่นหวยมันเป็นแค่แนวทางการวิเคราะห์นะคะทุกอย่างเป็นแค่แนวทางการวิเคราะห์ ไหมพร้อมไหม พร้อมไหม เลขธูปเอาไหม รัฐบาลไทยงวดนี้ พรุ่งนี้รวยไหมคะพรุ่งนี้รวยค่ะ พรุ่งนี้รวยเฮงๆปังๆค่ะ ฟันเลย เมษายนปี64 2,400 คนตรงนี้ ใครที่กดแชร์ขอให้ถูกหวย ใครที่ดูแต่ไม่กดแชร์ขอให้ไม่ถูกหวย โอเคโอเค เม็ดเดียวเนาะ เม็ดเดียวเลยเนาะ เม็ดเดียวเลยเนาะ เดี๋ยวเอาเลขธูปไหม เลขธูปไอ้ไข่เอาไหม เลขธูปไอ้ไข่เอาไหม 2,700 คนตัวนี้ขอเป็นพยานหน่อยถ้าใครอยากได้เลขธูปไอ้ไข่ นะคะ เอาเลขธูปก่อนดีไหมคะเอาเลขธูปก่อนแล้วก็มาเอาเลข เอาเลขธูปก่อนนะคะแล้วก็มาเอาเลขเลขอาจารย์ส่วนตัวเนาะ เอาไหม รับทราบไหมรับทราบไหมคะ เพิ่งดูครั้งแรกไปอยู่ไหนมา 3,200 คนตรงนี้ ใครอยากถูกหวย ใครอยากถูกหวย อิติอิติกุมาระไข่เจดีจะมหาเถโรราภราภาภวันตุเม ด้วยบุญบารมีอาจารย์ไฝได้สร้างมาหรือนายพรชัยศรีดา วันนี้ข้าพเจ้าและตัวแทน FC แฟนคลับทุกคนลูกศิษย์ลูกหา จะขอเลขธูปไอ้ไข่ 16 เมษายน ปี 64 พรุ่งนี้ ขอให้ธูปออกมา 3 ตัวตรงๆให้ FC แฟนคลับปลดหนี้ปลดสินกัน ถ้าออกมาตามที่ลูกขอ ในธูปอันนี้ ขอให้ธูปเด้งออกมาเลยนะ 1 ชิ้น ทุกคน ออกมา2ชิ้น ออกมา2ชิ้นอะไรไงดี จุดหมดเลย สาธุไอ้ไข่ ขอรัฐบาลงวดนี้จะเป็นตัวไหน มา ใครเห็นตัวเลขไหนคอมเมนต์ตัวเลขนั้นเลยนะจ๊ะ พิมพ์คอมเมนต์ว่ารวยขึ้นมา ทุกคนจะได้แคปหน้าจอนะคะเดี๋ยวทุกคนจะได้แคปหน้าจอเดี๋ยวอาจารย์ขออนุญาตแป๊บหนึ่ง อ่ะระหว่างนี้เอาเลขอาจารย์ไปก่อน ใครที่รอเลขธูปพิมพ์ว่ารอเลขธูปมาหน่อยควันเข้าจมูก ควันเข้าจมูกอาจารย์เยอะเลย ใครที่รอเลขธูปพิมพ์ว่ารอเลขธูปขึ้นมา อาจารย์ขอเวลาไม่เกิน5 นาทีตอนนี้เลขธูปออกมา2ตัวแล้วนะคะออกมา2ตัวแล้ว ดูครั้งแรกเหรอ ฮะ ใครดูครั้งแรกบ้าง ราคาถูกๆไหมถูกแล้ว จอเลยนะ ทุกคนจ๋านี่เลขธูปค่ะ เลขธูปใครแคปหน้าจอแล้วคะ เลขธูปใครแคปหน้าจอเสร็จแล้วพิมพ์คำว่ารวยขึ้นมา ใครแคปหน้าจอเลขธูปแล้วพิมพ์คำว่ารวยขึ้นมา ไปทีเนี้ยต่อมาเลขอาจารย์ต่อ ตอนนี้คนอยากเข้ากลุ่มเยอะเลยใครที่อยากเข้ากลุ่มกดที่ลิงก์ด้านล่างเลยนะจ๊ะบอกก่อนนะคะ วันนี้วันเดียวนะจ๊ะ ใครแคปเสร็จแล้วบ้างอ่ะ ใครแคปเสร็จแล้วพิมพ์คำว่าเฮงเฮง ใครแคปเสร็จแล้วพิมพ์คำว่าเฮงเฮง